สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านเข้าป่าเข้าดงครับ หาเก็บเห็ดเนาะ หาของป่า เห็ดขมครับพี่น้อง เห็ดขมหรือว่าเห็ดเผิ้งขมแหละครับ ออกได้ 2 มื้อแล้วเนาะ ผมก็บ่มีเวลามาเก็บครับ มื้อนี้มา เขาเจ้าอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง ทางเข้าที่แน่ๆ อยู่ทางพุ้นเนาะ ทางหนึ่งเนาะ คนหลายๆ ครับ ผมบ่ไปเข้าทางพุ้นครับ ผมมาเข้าทางหลังเนาะ บ่รู้ว่าจะมีคือบ่มีครับ จั่งถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ จะทันเพิ่นบ่ เพราะว่าเพิ่นเก็บไปสองเทื่อแล้วเนาะ ไปครับพี่น้อง ลุยครับ มื้อนี้มาผู้เดียวนะครับ น้องแพรวบ่ได้มานำ ดอกงามเลยครับ ดอกนี้ ดอกแรกของเฮาครับ งามอยู่ครับดอกนี้ กำลังตุ่มๆ เลย ห้าหกดอกครับ กำลังงามๆ เลย แต่ว่าบ่อ้วนปานใดนะครับพี่น้อง จ่อยๆ เอาดอกสวยอยู่ครับ เห็ดจ่อยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ สองดอกครับ บ่แม่นดอกเดียว สุดยอด มีแต่บานๆ งามๆ บริเวณนี้หลายอยู่ครับ แต่ว่าใบไม้ปกคลุมเนาะ ใบไม้เทิงเศษไม้ล่ะครับ อยู่นี่สามดอกเลย เห็ดตะปุใหญ่ครับ สมัยนักเรียนเอาไปวีใส่กันพี่น้อง เสื้อนี่เหลืองเบิด <laughs> บ่เคยเห็นเห็ดอันนี้ใหญ่ปานนี้จักเทื่อ สองดอกใหญ่ๆ ครับ คนบ่เห็น นี่พี่ดอกหนึ่งครับ ผลงานเฮาครับ เกือบเต็มตามินิครับพี่น้อง กะต่าแรกของปีเนาะ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ พอได้แกง <laughs> มีแต่ดอกงามๆ อยู่ครับ พอดีคำแหละ ไปต้มลงไปก็จะพอดีคำเลย เดี๋ยวไว้รอบหน้า คันแม่นฝนตกลงมาอีกเนาะครับพี่น้อง ผมจะพาพี่พาน้องมาหาเก็บเบิ่งอีกเนาะ รอบนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดเมนูกินครับ ได้พอกินก็เอาละครับ เฮามาล่าเพิ่น บ่ได้เอาหลายเนาะ เอาพออยู่พอกินก็โอเคแล้วล่ะ พ้อกันอยู่บ้านครับ ล้างออกมาแล้วก็ได้หลายอยู่ครับ สองถาดพุ้นละเนาะ โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา เบิ่งอยู่ในตะกร้าเฮาว่ามันน้อยๆ บ่แม่น <laughs> ได้สองแกงพุ้นละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูบ้านๆ ง่ายๆ ของเฮา กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้เอาง่ายๆ เลย
มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า เห็ดปีแรก เห็ดรอบแรกของปี
<laughs> เห็ดปีแรก
พี่ตุ้มลอยไปผู้เดียวจ้า
<laughs>
บ่เอิ้นจักคำ
ได้หลายอยู่
ว่าแม่นไปหาเลาะเบิ่งอีหยังว่าซั่น ได้หลายอยู่จ้า มีแต่ดอกงามๆ
ไปหล้าโพดครับพี่น้อง คันแม่นไปช่วงที่ว่าเขาออกใหม่ๆ นี่คือจะคักอยู่ อันนี้ไปก็ 2 มื้อแล้วเนาะ 2 มื้อนี่ก็เกือบเบิดแล้วครับ ใครอยู่ไปหม่องที่ว่าคนเข้าไปบ่ได้ ก็เลยได้มาฝากน้องแพรวอยู่ <laughs> ง่ายๆ ครับ เมนูของเฮา ไข่เจียว โอ้ ฝูงบินต่ำนี่ บ่ได้ไปหาก็มากินนำเว้ย <laughs> ไข่เจียวแล้วก็ลวกจิ้มเนาะ มื้อนี้เฮาเอาเมนูง่ายๆ เลยครับ อยากกิน ลวกจิ้มเฮ็ดแจ่วส้มลองเบิ่ง โอ้ เข้ากันปานหยังล่ะ
เข้ากันเด้ล่ะ
แต่ว่าก่อนเฮาสิมาลวกนี่ เฮาก็ต้มมาก่อนแล้วเนาะ ต้มให้เขาจืดๆ แล้วครับ ซิมจักคำก่อนครับ เห็นน้องแพรวจิ้มเป็นตาแซ่บเว้ย
แซ่บแหละ
นี่ครับ เอาดอกใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง มา
กินจั่งซี้นี่แซ่บคัก บ่อยากคิดสภาพตอนไปกินน้ำเลยจ้า
เอา แซ่บไว้ก่อน ไอ้ลำบากทีหลัง
ยำกรุบกรุบกรุบ
โอ้ ก็บ่ขมปานใดแล้วเนาะ
บ่ขมดอก ยามกินจั่งซี้ แต่คันยามกินน้ำนี่ เอ้ย
<laughs> มีวิธีแก้อยู่ เขาก็ไปกินของหวานๆ แล้วเขาก็จะเซาขมนะครับพี่น้อง เห็ดขมนี่ แต่กี้สมัยน้อยๆ บ่มีผู้ใดกินเนาะครับ บ่มีวิธีแก้ให้เขาเซาขมเนาะ บัดนี้รู้จักวิธีแก้แล้ว พากันเก็บว่าซั่น บัดนี้ กินเบิดซุอย่างซุแนว แต่กี้ผมได้เขี่ยถิ่มครับ สมัยโรงเรียนเนาะ บ่มีผู้ใดเก็บ
ขาเห็ด ขาเห็ดนี่ก็ดอก
นี่นะ
คือขาแพ้ว แล้วนี่น้ำหนักขึ้น 2 โลจ้ะ เจริญอาหารค่ะ ไข่อึ้งนึงอยู่
พี่ ของพี่เอา
เอาเลย
เอานี่เลยครับพี่น้อง มืดๆ จักหน่อยนะครับ คือฝนจะตกนี่แหละครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ตกนะ ให้ได้ไปใส่อึ่งนะ อยากกินอึ่ง
สุดยอดครับ ฝูงบินต่ำ
ยำไปนำกันกับเห็ด
สงสัยสิได้กางมุ้งแล้วรอบหน้า
ดูดดีดีเนาะ นะ เอาออกก็ได้
ค่ำมาแลงมาก็เย็นๆ ครับ บรรยากาศก็ดีพร้อม ฟ้าครึ้มฝนจะตก มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า